สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกับนุกเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดย่านมินบุรีนะคะ แล้ววันนี้จัดรถสวยคันเด็ดนะคะ มารีวิวอัปเดตกันอีกหนึ่งคันนะวันนี้เลือกเป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะคันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า อี แอล นะคะสี่ประตูคาลิเบอร์ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว Black Edition นั่นเอง ได้เป็นสีแดงนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มจากโรงงานเลยนะคะ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่ไม่ควรพลาดเลย ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่างวดตกผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูออปชันกันก่อนสำหรับตัว อี แอล เนี่ยออปชันครบถ้วนแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบถ้วน มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะกระจังหน้ารุ่นนี้จะได้เป็นสีดำ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้รันเลขใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จริงๆฝากระโปรงเขาจะมีในส่วนของสติกเกอร์สไตล์ Black Edition มาด้วยนะคะ แต่ว่าคันนี้รถเพิ่งเข้าแล้วก็อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งาน ทีมงานนะคะก็เลยอถอดออกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราติดให้ใหม่นะคะ ในส่วนของชุดแต่งที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะรถคันนี้มีไปครบแน่นอนนะคะคันนี้มีซุ้มล้อมาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็รถคันนี้ส่งตรวจสภาพตัวรถให้เรียบร้อยแล้ว จากบริษัทกลางนะคะ ได้รถเกรด A ผ่านมาตรฐานรถห้าดาวแน่นอนนะคะ คันนี้ล้อแม็กอลลอยสีดำเงาแบบนี้เลย สเปคเดิมๆโรงงานนะคะ แม็กขนาด สิบแปด นิ้ว นี่สภาพสวยเลยนะคะปันไดข้าง อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สัญลักษณ์โลโก้นะคะ เกรดรุ่น ระบุเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะคะ วี จี เอส Turbo มีมาครบถ้วน กระจกข้างปรับไฟฟ้าและจุดเด่นของคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันคิ้วกันสาดด้านบนมีมาให้ครบถ้วนนะคะ เป็นระบบ Push Start Smart Entry กุญแจ keyless นะคะ นี่เลย ภายในใหม่เอี่ยมนะคะ เนียบทุกจุดตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ คอนโซลตัวรถใหม่เอี่ยมแบบนี้เลย หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยมีมาให้ครบนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ สวยสภาพสดมากๆนะคะ ใครใจรักสีแดงจัดคันนี้ได้เลย เบาะแน่นๆตึงๆนะคะสำหรับตัวสีแดงจะเป็นตัวคันไฮไลท์เลยสำหรับนิสสันนาวาร่ารุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วย ออปชั่นครบถ้วนนะคะ มีพรมมาให้รอบคันนะคะ แผงประตู อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีช้ำไม่มีถลอกใดๆทั้งสิ้นนะคะเจ้าของเริ่มเดิมดูแลรถดีนะคะเลขไมล์วิ่งไปเพียงหนึ่งแสนต้นๆและจุดเด่นของคันนี้นะคะมีในส่วนของ roll bar มาด้วยนะคะติดตั้งเพิ่มมาให้ หล่อๆเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะคะสัญลักษณ์ตัว Black Edition นะคะติดตั้งให้นะคะใน ในส่วนของการเก็บรายละเอียดตัวรถนะคะเดี๋ยวเราดำเนินการให้หมดเลยนะคะต้องแจ้งก่อนว่ารถมือสองนะคะอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะคะแต่ว่าเราเก็บงานให้แต่ว่าถ้าการันตีโครงสร้างนะคะบริษัทเราการันตีอยู่แล้วนะคะไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำแน่นอนตรวจเช็คประวัติได้อุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะมีมาให้ครบถ้วนแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้นิสสันนาวาร่าเกรดรุ่นตัว อี แอล ด้านหลังมีมาให้ครบถ้วนนะคะ กล้องถอยติดรถมีมาให้ครบนะคะเดี๋ยวพาดูในส่วนของกระบะ liner กันนะคะ นี่เลย สภาพสวยสดนะคะรถกระบะคันนี้นะคะไม่มีช้ำไม่มีผุไม่มีชำรุดนะคะ รถไม่มีการบรรทุกหนักหรือใช้งานหนักแน่นอนดูจากสภาพตัวรถได้เลย นี่ สภาพดีพร้อมใช้งานนะคะโครงสร้าง body ตัวรถมาเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขรอยเมคอาร์ตด้านหลัง นะคะคมสวยแบบนี้เลย นี่แวะมาดูรถจริงที่ร้านได้เลยมาลองขับก่อนได้นะคะใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้นะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ราคาดีด้วยนะคะแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้สี่ประตูออโต้ยกสูงไปใช้งานเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนี่ ด้านท้ายก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ฝั่งนู้นให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีอ่ะริ้วรอยมันมีบ้างในส่วนของสติกเกอร์แบบนี้มันจะมีแบบริ้วรอยตามการใช้งานนะคะถ้าถ้ามันดูแล้วแบบมันไม่สวยนะคะเราเก็บงานให้อย่างฝั่งฝั่งนู้นอ่ะเราก็เก็บงานให้นะคะก็จะติดสติกเกอร์แบบนี้ไปให้จะเป็น ชุดแต่งจากโรงงานนะคะ นี่สภาพสวยเลยซุ้มล้อมีมาให้ครบนะคะล้อแม็กสภาพสวยนะคะช่วงล่างดีขับดีแน่นอนนะคะ นี่ถ้าเน้นเอาไปไว้ใช้งานนะเน้นราคาดีผ่อนถูกแล้วก็ออปชั่นครบคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยได้สี่ประตูแต่ราคาเทียบเท่ารถเก๋งเลยนะคะ นี่ให้ดูฝั่งนี้ สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะเบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะดูได้เลย พวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะมีในส่วนของ cruise control ด้วยนะคะแล้วก็คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนหกพัน กิโลเท่านั้นถือว่าใช้งานปกติเลยสำหรับรถปีสิบเก้านะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยรถคันนี้นะคะกุญแจเป็นแบบนี้ สตาร์ทติดง่ายใช้งานได้ปกติเลยนะคะแอร์เย็นด้วยนะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยเปิดรถมาเนี่ยคือ ฉ่ำนะคะคันนี้นะคะเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่นต่างๆใช้งานได้ปกติเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาสามารถมองได้รอบทิศทางเลยไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง นะคะแล้วก็กล้องถอยใช้งานได้ปกติไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ถอยนะคะลูกค้ากดตรงคาเมล่าได้เลยนะคะสามารถดูได้หมดจอดรถเฉยๆลูกค้าก็สามารถดู ด้านนอกได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของรถคันนี้นะคะซึ่งนิสสันนาวาร่าทำถึงอยู่แล้วนะคะให้ออปชั่นมาแบบไม่กักเลย หัวเกียร์ไม่มีช้ำไม่มีถลอกนะคะคอนโซลตัวรถใหม่เอี่ยมแบบนี้นะคะรถไม่มีการใช้งานหนักนะคะเดี๋ยวเวลาเราทำสปาตัวรถเนี่ยรถจะสวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะสภาพจะเนี้ยบกว่านี้แน่นอนนะคะวันที่ลูกค้า รับรถเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าไม่บอกว่าเป็นมือสองนะคะ ไม่มีใครรู้แน่นอนนะคะยังก็ออกรถใหม่เลยสภาพเนี้ยบมากๆนะคะเพจรถอยู่ครบนะคะนิสสันนาวาร่าเพจจะอยู่ตรงนี้ระบุทุกอย่างชัดเจนนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะโครงสร้างตัวรถมาเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ โอ้สภาพดีเนียบนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากใช้เงินในการออกรถคันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ rate ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะถ้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงนะคะและนี่ก็คือ body ตัวรถภายในภายนอกรอบคันนะคะของรถคันนี้เดี๋ยวพาดูต่อในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ วี จี เอส Turbo นะคะเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าอัตราการเร่งดีออกตัวไม่อืดนะคะขับขี่ทางใกล้ทางไกลได้หมดนะคะใครเน้นลุยสายแบกสายบรรทุกจัดได้หมดสำหรับสภาพรถคันนี้ใหม่เอี่ยมนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ดีอยู่แล้วเครื่องยนต์ทนอยู่แล้วนะคะสำหรับนาวาร่าถ้าใครเคยใช้นาวาร่าจะรู้กันดีว่าจริงๆแล้วเขาเป็นรถแบรนด์รองก็จริงแต่ว่าเครื่องนะคะเขาดีเขาทนแล้วก็ออปชั่นครบราคาก็ดีด้วยนะคะราคาถูกถ้าเน้นใช้งานนะนุกว่าคุ้มแน่นอนนะคะเครื่องสวยเครื่องแน่นเครื่องเดิมไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะเลย ดูจากสภาพตัวรถได้เลยหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ นี่ จุด mark แต้มสีโรงงานมาครบคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะดูได้เลย สภาพดีนะคะแล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะคะระบบ safety ความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส มาครบจุด mark แต้มสีมาครบนะคะเครื่องแน่นๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นตรวจสอบตรวจเช็คได้หมดสภาพดีนะคะประวัติศูนย์เช็คได้นะคะฝากระโปรงเดิมๆแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะสติกเกอร์มอกโรงงานมาครบเมคอาร์ตที่ฝากระโปรงมาครบนะคะสภาพดีเลยนะคะและนี่ก็คือสภาพแรกเข้าของนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะขอย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะคันนี้นิสสันนาวาร่า สองจุ จุดห้า อี แอล สี่ประตูคาลิเบอร์นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนต้นๆ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ได้เป็นตัว Black Edition ซึ่งได้ชุดแต่งแท้จากโรงงานนะคะ ใครอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติม ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ดูรถให้ชอบให้ถูกใจนะคะ เดี๋ยวนุกส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถคันนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกรถของเราจะมีการเก็บรายละเอียดตัวรถให้นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถ รถจะสวยจะเนี้ยบกว่านี้แน่นอนนะคะ จะใหม่เอี่ยมเนี้ยบทุกจุดเลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฝากไว้ด้วยราคานี้คุ้มแน่นอนนะคะ วันนี้ ใครที่สนใจนะคะ ดูคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดต หรืออยากให้นุกรีวิวรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ